สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีสูตรไอศครีมโฮมเมดมาฝากค่ะ หน้าตาที่เสร็จออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ จะทำเป็นไอศครีมสตรอว์เบอรี่แบบง่ายๆค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ใครทำก็อร่อยค่ะ ปริมาณส่วนผสมทุกอย่างแปะไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ ถ้าดูไม่ทันไปกดดูตรงคำอธิบายใต้คลิปกันได้ค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ เทส่วนผสมทั้งหมดรวมกันในกระทะนี้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นนมข้นหวานและก็นมข้นจืดนะคะ เททุกอย่างผสมลงในกระทะเลยค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปแล้วคนจนกว่าแป้งจะละลายทั้งหมดค่ะ ถ้าอยากให้ละลายเร็วก็ใช้เป็นตะกร้อมือแบบนี้คนได้นะคะ ผงสตรอว์เบอรี่ค่ะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันและความหอมนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเราจะมีเป็นซอสสตรอว์เบอรี่ใส่ด้วยค่ะ ส่วนน้ำตาลทรายนี้ชิมดูก่อนก็ได้นะคะ ปริมาณที่ให้ไว้ก็ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ พอคนแป้งละลายทั้งหมดแล้วเราก็ใส่นมส่วนที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นนมสดนะคะ รสจืดเลยค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันก่อนนำไปตั้งไฟค่ะ และนี่เป็นซอสสตรอว์เบอรี่นะคะ เตรียมไว้ใส่ถ้วยก่อนแช่แข็งค่ะ เวลาเรานำไปกวนนะคะ ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ คนตลอดนะคะ คนจนกว่าแป้งจะสุกข้นขึ้นค่ะ ข้นประมาณไหนก็ดูตามในคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าได้ข้นประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สนะคะ พักไว้ให้พอคลายร้อนแล้วนำไปปั่นเลยค่ะ ใส่ในเครื่องปั่นทั้งหมดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่คลายร้อนแล้วนะคะ พี่ได้นำไปปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ปั่นเสร็จก็เอามากรองแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเทใส่ถ้วยแช่แข็งกันค่ะ ปั่นและกรองเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อไอศครีมที่เนียนนุ่มแบบนี้ค่ะ พร้อมที่จะเทใส่ถ้วยแช่แข็งนะคะ เตรียมซอสสตรอว์เบอรี่ตามชอบเลยค่ะ สามารถใส่ลงไปก่อนเทไอศครีมลงได้นะคะ ถ้วยก็ขนาด เจ็ด ออนซ์ค่ะ หรือว่าเอาตามที่มีนะคะ ของพี่จะใส่ให้ดูแบบนี้นะคะ ใส่ด้านล่างไปนิดนึงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เทส่วนของไอศครีมลงไปให้เต็มนะคะ ส่วนด้านหน้าเราจะใส่สตรอเบอรี่อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ มาดูที่ใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยกันเลยค่ะ ตอนนี้เย็นสนิทแล้วนะคะ แต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่นิดหน่อยค่ะ แล้วปิดฝาแช่ฟรีซนะคะ ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง หรือว่าแช่ข้ามคืนไปเลยค่ะ ผ่านไป หก ชั่วโมงนะคะ ไอศครีมสตรอว์เบอร์รี่ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยมากเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ยังไงดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ